เทิงข่าวนะแล้วก็สามกอนะครับศักดิ์น้อยเจริญเมืองสุวิทย์น้อยลงมาบาสร้อยนะครับเชอรี่สอวานิชแสนชัยสอคำสิงห์เจริญทองแสนศักดิ์มสุรินทร์นี่อ้าวอดีตแชมป์โลกด้วยแดนชัยยนตรกิจวิชาญวิชาญสอพินิจศักดิ์นะครับแล้วก็เพชรดำลูกบ่อไร่ด้วยนะครับ
เอาละครับมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับยกแรกรูปร่างช่วงชกสูงยาวเลยครับ เพชรอ่าวไทยนะครับพอวิเศษยิมเจอกับซันโวทีเด็ดเก้าเก้าพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ขวากับขวาแล้วครับซันโวนั้นเตี้ยสั้นกว่าเดินขยับเข้าหาตั้งแต่ต้นยกเลยครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอที่ไหนกันมาก่อนครับ ถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับ การซ้อมนี่อยู่ค่ายใหญ่ทั้งคู่ครับเพชรอ่าวไทยนี่ซ้อมอยู่พิทักษ์ทางหลวงนะครับที่นครศรีธรรมราช ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ส่วนซันโวครับเมื่อก่อนก็เป็นซันโวบูมเด็กเซียนครับแล้วก็มาอยู่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากขอนแก่นนะครับนอกกับในครับเพชรอ่าวไทยนี่ประเภท ตีไม่เลิกนะครับส่วนน้ำเงินซันโวนี่ฝีมือจังหวะสองสวยงามครับ
อ่ะอีกฝ่ายหนึ่งเขาอีกฝ่ายหนึ่งเออฝีมือนะอ้าวฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยน้ำเงินซันโวนะครับ ในพิกัดร้อยสามสิบเอ็ด มา รุ่นนี้นี่โอ้โหยอดมวยในอดีตเยอะเลย ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทหรือว่าจูเนียร์ไลท์เวทนะครับอ่ะ นี่เลยครับ ฝ่ายแดง วันนี้เพชรอ่าวไทยน้ำเงินซันโวซันโวนี่มันต้องอาวุธครบเครื่องอ้าว ขาดน้ำเงินนะจะสั้นกว่านิดนึง
ดูว่าวันนี้จะได้ซันโวหรือเปล่านะครับเพชรอ่าวไทยนั้นรูปร่างดียืนมวยสวยแล้วครับ ยาวกว่าลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ขวากับขวา จะเข้าถึงตัวหรือเปล่านะครับอาวุธก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับซันโวทั้งแข้งทั้งหมัด แต่ว่าเพชรอ่าวไทยนั้นในก็ตีเจ็บนะครับนอกนี่ก็ทรงดีแล้วครับ
แล้วก็ฝากกับแฟนหมัดมวยนะครับ คู่แรกในช่วงที่สองน็อตใหม่วออุรชากับบลังเพชรเปิ้ลนครนี่ถือว่าเป็นสุดยอดไอแอดระดับประเทศเลยนะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับคู่ที่ห้าของรายการวันนี้ครับในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า หลายคนก็ถามมาเยอะนะครับว่าน็อตใหม่กับบลังเพชรนี่ชกคู่ไหนครับคู่ห้านะครับ แล้วก็เป็นคู่แรกในการไลฟ์สดช่วงสองครับออกสตาร์ท ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
นี่เลยครับอ้าวคู่เอกวันนี้นะครับฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมน้ำเงินซันโวนะครับที่เด็ดเก้าเก้า ซันโวมา โครงสร้างดีเหลือเกินนะครับ ตัวยาวใหญ่ใช่ อ้าว
เพชรอ่าวไทยนะครับดูว่ารูปร่างจะได้ยาวกว่าแล้วครับ
เพชรเอาเออ เออ เออเออเห็นข้างหลังนี่ยาวกว่านะครับมา เห็นข้างหลังนี่เพชรอ่าวไทยยาวกว่าเลยนะครับเอา มาแต่ว่าเล็กกว่านิดนึงฝ่ายน้ำเงินนะครับซันโว ขยับอีก ขยับมาเนี่ยพอมา พอมาเปลี่ยน พอมาเปลี่ยนมุมนี่มาอีกเรื่องแล้วนี่แหละครับมันหลอกตามเหมือนกันนะครับอ้าวขวาไป ขยับไปปลายยกแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงคู่เอกวันนี้นะครับรันลูกกลางหมดยกก่อน
เชื่อว่าเกมการชกน่าจะเร้าใจขึ้นตามลำดับแล้วครับมวยคู่นี้ค่อยๆขยับเข้าหาไม่หนีด้วยนะครับเพชรอ่าวไทยรูปร่างได้เปรียบยกนี้นี่ออกมาเปิดเกมเดินขยับเข้าไปเลยครับ
อ่ะลุ้นเลยนะครับวันนี้ประธานดิ่งนะครับของชลบุรีรีสอร์ทนี่ส่งมาเลยส่งไลน์มาดูอยู่อุทัยทัพอาสานะครับชูชีพศิริโภคาสมพรด้วยอ้าว เลยนะครับ อ้าวลุ้นเลยนะครับ พี่เปียกของเราพี่เปียกนี่ตอนนี้มาเปิดอยู่ที่นี่ งามวงวานนะครับซอยสามนะครับปอของปาเปียกปาเปียกอ้าวปาเปียกปอของเผา อ้าวโอเชียนคามาน่าอ้าวลุ้นเลยลุ้นลุ้น ลุ้นเลยนะครับ มาเพชรอ่าวไทยน้ำเงินซันโว
แต่คู่นี้ก็ ช่วงต้นเกมก็ต้องดูจังหวะกันก่อนนะครับ เพราะว่าทั้งคู่นี่โอ้โหแม่เป็นมวยขวาแต่ว่าดีดแข้งซ้ายหน้าดีดสูงด้วยนะครับเกือบจะก้านคอครับ
เรียกว่าแม่นด้วยนะครับแข้งซ้ายมวยขวาก็จริงแต่ซ้ายหน้าทำงานได้ดีนะครับมาดูว่าซันโวต้องลงทุนแล้วครับต้องชิงเดินนะครับรูปร่างช่วงชกนั้นดูเสียเปรียบมีเตะขาต่อยหมัดสลับไปด้วยโอ้การตกไม่ได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานี่จะตวัดสูงอย่างเดียวเลยนะครับเพชรอ่าวไทย
อ้าวรูปร่างสูงสูงกว่าด้วยนะครับอ้าวซ้ายสวยเพชรเอาเอาซ้ายอีกดอกหนึ่งอ้าวมาโอ้โห กาดไม่ตกด้วยนะครับอย่าตกนะอย่าตกนะซันโวอย่าตกนะ เพชรเอาไทยนี่ตีนหน้าใช้ได้เลยนะครับต่อยแบบไหวพริบอ้าวมีลูกฉลาดด้วยอ้าว มีถีบ มีตีนหน้าเนี่ยคอยขยับไปเรื่อยนะครับซันโวเข้าไล่ไล่มาแต่ไม่ปะทะด้วยนะครับทางเพชรเอาไทย
วันนี้มาใช้จังหวะฝีมือครับทางด้านเพชรอ่าวไทยมาเจาะล่างครับซันโวเช็คช่วงล่างสักหน่อยหนึ่งครับรูปร่างสูงๆแบบนี้ช่วงล่างเป็นยังไงครับ
นี่แหละครับเข้าไปนี่ก็โดนซ้ายหน้าเอาเริ่มจะเตะขาต่อยหมัดได้แรงๆเหมือนกันนะครับซันโวโอ้แต่ช้าไม่ได้ช้านี่มาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเพชรอ่าวไทยนี่ออกแข้งแม่น ขยับเข้าไปต้องลงทุนแล้วครับซันโว เบียดเข้าไปไปยืนคุยกับมวยสูงยาวอย่างเพชรอ่าวไทยนี่ไม่ได้นะครับ
มาเพชรเอาไทยนี่ตีนหน้าแกอัตโนมัติเลยดูดิแกใช้ตีนหน้าตีนเดียวตีหลังไว้ยืนเลยนะครับ ตีนหน้าไว้ทำงานอย่างเดียวเพชรเอาไทยอ้าวนี่นะครับ เนี่ยดูดิถีบก่อนอ้าวต่อยไป มาซันโวต้องติดเอ้า มาลูกถีบขวาแกไว้ยืนจริงๆเลยนะครับเพชรเอาไทยอ้าวขยับอีกแกถีบขอมเกงด้วยโอ้ฉลาดเลยนะครับอ้าวเขี่ยไปเขี่ยมาอ้าวเขี่ยล่างอีกทีนึงอ้าวซ้ายอีกดอกนึงต่อยอ้าว
อุ้ย ว่าต้องระวังหมัดเลยครับโอ้โหวันนี้ซันโวมีหมัดมาด้วยครับ อ่าหน้าลอยเมื่อสักครู่นี้วูบวาบวูบวาบเหมือนกันนะครับเอาล่ะครับแบบนี้ของดีเริ่มจะเริ่มจะเห็นกันแล้วครับอ้าวถีบไว้ก่อนครับไม่อยากจะอยู่ใกล้แล้วครับเพชรอ่าวไทย ซันโวก็ขยับตัดเวทีมาทีละนิดครับเดี๋ยวกลับมาเร้าใจกันต่อยกหน้ายกสามครับ แล้วก็รีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องคาทัศน์นะครับจัดที่ไหนไม่ผ่านนึกถึงคาทัศน์เลยครับโทรไปที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ตามกันต่อครับยกสามคู่เอกนำรายการเพชรอ่าวไทยกับซันโวครับ
ดูว่าจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับซันโวมีเตะขาต่อยหมัดโอ้โหดูว่าจะออกเจ็บๆเหมือนกันเพชรอ่าวไทยก็ยาวกว่าแล้วครับต้องใช้รูปร่างนะครับมีแข้งซ้ายหน้าหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้ดูนะครับไปรับเยอะๆไม่ดีนะครับเริ่มจะเห็นกันแล้วนะครับว่าอาวุธมวยของซันโวนั้นเวลาออกก็ออกหนักๆออกเน้นๆเหมือนกันครับ
อ้าวลุยเออมันชักจะได้เรื่องอะสินี่เดินเดินติดอีกติดอีกซันโว ซันโวอ้าวสมัยก่อนมีคนหนึ่งซันโวชอไวคูณอ้าวนี่แหละครับวันนี้มาดูว่าซันโวทีเด็ดเก้าเก้าเอ้า ลุ้นเอ้ามา ระวังนะมืออย่าตกนะมืออย่าตกนะเพชรเอาไทยแกมาอืมตีนหน้าแกอัตโนมัติจริงๆเอ้าขวาโต้มาอีกทีนึง
เอ้ามีศอกใกล้ๆหมัดจิ้มไปครับวันนี้ชกด้วยความมั่นใจสนุหมัดหมัดหมัดมาไอ้ต้องยกการ์ดนะครับพอโดนหมัดแล้วหน้าสะบัดต่อยท้องอ้าวเกี่ยวได้เจาะล่างมามามาหลายอย่างเลยครับซันโว
โอ้โหมาเป็นชุดนะครับเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าเอาเพชรอ่าวไทยพยายามจะเล่นเหมือนกันโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนเพชรอ่าวไทยแต่พยายามจะบวกศอกด้วยแล้วก็แข้งขวานั้นเริ่มจะออกเนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันเอาดูนะครับว่าซันโวเองก็เริ่มจะได้ใจเลยครับต้องเบียดต้องชวนทะเลาะตลอดแบบนี้ครับ
อ้าวซันโวน้ำเงินนะเริ่มจะต่อยได้แล้วนะครับโอ้ไฟแดงเพชรอ่าวไทย อ้าวซันโวติดอีกหายใจไปหายใจรถต้นคอไปเอาเตะได้เตะมาเพชรอ่าวไทยซันโวเข้าใกล้ต่อยไปหนึ่งสองสามเออตามตำราเอาเตะมาสองดอกนายตีไป อ้าวซันโวล็อกแล้วซันโวล็อกแล้วมาล็อกมากลางขาเพชรอ่าวไทยก็กลางด้วยกรรมการรันแกะแยก ติดตลอดติดตลอด ซันโวติดเอ้า
ถูกที่ถูกเวลาหมัดโอ้โหเตะสูงเลยครับเพชรอ่าวไทยเอาหมัดสวนมา ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีเลยครับตอนนี้ยกสามนี่ยังมองไม่ออกบอกไม่ถูกเพชรอ่าวไทยวันนี้มาใช้จังหวะฝีมือครับดักแทงเจาะล่างไปครับซันโวเดินต่อดักแทงอีกทีหมัดสวนมาแข้งคืนด้วยแข้งครับ
แลกกันเจ็บๆแบบนี้นะครับโอกาสนับน็อกนี่ก็น่าจะมีให้เห็นเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับดูนะครับจังหวะเดินนี่โอ้โหขยับเข้าไปทั้งเตะขาต่อยหมัดไหนก็สู้ด้วยครับซันโวไม่ยอมง่ายๆนะครับ
นี่เลยครับมาอารันทุกกลางแกะแยกก่อนเหลือสิบกว่าวินาทีเอ้าโยนไปเพชรอ่าวไทยซันโวล่างมาเพชรอ่าวไทยถีบไว้ เอ้าฟันมาแต่เข็มละเอ้าเตะขวาไปเพชรอ่าวไทยเอ้าถีบอีกทีหนึ่งมาซันโวต้องติดอีกอย่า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 ท้ออย่าท้อท้อไว้ลิงเธอเอาหมดยกก่อน
อ่ะตามกันต่อนะครับ กำลังจะขึ้นยกสี่คู่เอกนำรายการครับเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมกับซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับมาคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ
สามยกที่ผ่านมานะโอ้โหเบียดกันสนุกเลยนะครับยกนี้ออกมาชิงเดินแล้วนะครับไม่สนแล้วนะครับแข้งซ้ายยาวๆจะเบียดปล้ำในมาดูจังหวะการจับการไล่แขนของซันโวนะครับโอ้ล็อกแล้วก็หมุนไปเรื่อยเอาไอ้ถ้าไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับ
อ้าวฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยน้ำเงินซันโวโอ้โหเสียโบจัดแบบนี้ดินี่แฟนจะเอาฟันไปเพชรเอาโอ้แหม โอ้โหทำท่าจะไปแจ้งความด้วยนะเพชรอ่าวไทยเอาเอาซันโวได้ท่าแล้วได้ท่าแล้วตั้งตั้งเอาเตะได้เอาขวาไปหมัดไปมีหมัดเติมเสริมเอาซ้ายไปจับโต้มาตับหักล้มเลยลูกนี้ไม่ฟาวลูกนี้ไม่ฟาว
เททิ้งไปดื้อๆเลยนะครับซันโวเพชรอ่าวไทยต้องเดินชวนทะเลาะต้องอาศัยความใหญ่แล้วครับแข้งขวาไปอ่ะยกได้ไม่ได้ขวางได้แล้วแต่ว่ามายังยังยกยังเสียบไม่ได้ครับ
ก็พยายามอยู่นะครับยังเบียดอยู่ตลอดเพชรอ่าวไทยโอ้แต่ว่าซันโวมีแข้งมีหมัดนี่คอยบวกนะครับเอาแล้วครับเกมก็ยังสนุกยังเบียดกันเร้าใจจริงๆเลยครับมาถึงตอนนี้โอ้โห อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เริ่มจะแทงได้เจ็บๆเหมือนกันครับ
มาโอ้โหจัดอย่างจัดอย่างนี้นี่ไม่มีช่องไฟไม่มีช่องไฟอ้าวรันลูกกลางเขย่าเขย่าเขย่า เออไม่ใช่เขย่าขวดก่อนดินยานะเขย่าเชือกเขย่าเชือกอ้าวไฟแดงนะครับเพชรอ่าวไทยน้ำเงินซันโวติดอีกติดอีกติดแทงมาเตะไป โยนมาเอ้านายล็อกไว้ล็อกถอยตัวถอยตัวเด้งมาเด้งเสียบไปเสียบไป
เบียดกันสนุกเลยนะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆแล้วครับมาถึงตอนนี้ขยับเข้าหาเพชรอ่าวไทย ดูครับซันโอโอแข้งขวาออกได้เนื้อเนื้อเน้นๆสองดอกนี้แหละครับเอาละครับ ซันโวต้องโต้นะครับไปรับเยอะก็ไม่ดีนะครับมีหมัดที่คอยบวกด้วยครับ
โอ้โหสนุกจริงๆครับคู่นี้อ่ามวยใหญ่มวยใหญ่มันมันก็สนุกได้ครับอ่าเพชรอ่าวไทยยกตีได้ไหมอ่าถ้าตีไม่ได้กรรมการก็ต้องแยกเลยเหลืออีกห้าสิบวิครับ
โอ้โหจัดอย่างนี้นะครับดูดีจริงๆเลยนะครับอ้าวน้ำเงินไม่ปะทะแล้วขวาไป อ้าว ติดไปเพชรอ่าวไทยนะครับต้องเข้าแล้วเพชรอ่าวไทยซันโวตั้งโต้ตั้งโต้เพชรเอาโหโต้สวยนะครับลงดานประตูไปอีกทีหนึ่งแข้งขวาแล้วเตะแล้วตั้งกำแพงไว้เลยอรันลูกกลางเอาสับชกต่อเข้ามาเพชรอ่าวไทยย่องย่องย่องมา มาพอตั้งหลักแล้วมาต่อยได้สวยเลยนะครับอ้าวซันโวซันโวตั้งไว้ตั้งไว้อ้าวเพชรอ่าวไทยต้องต้องเอาไล่มาจับบิดเอาฟันโอ้ยครบเครื่องครบเครื่อง
ในช่วงปลายยกสี่ครับมาเดินไปโดนแข้งนะครับเพชรเอาเอาศอกไปครับในช่วงท้ายๆปลายยก จุกจิกกวนใจเหลือเกินครับวันนี้ซันโวมันตบซ้ายตบขวาเพชรอ่าวไทยมาหมดยกสี่ก่อนครับเดี๋ยวมันลุ้นอันห้าครับ นาทีสุดท้ายครับ
ออกมานี่เดินเบียดเดินขยับเข้าหาเลยนะครับจะมีหมัดมีศอกโอ้ดูว่าซันโวก็ชกละเอียดเหมือนกันแล้วครับมาถึงตอนนี้ ไม่กาดไม่ตกนะครับแล้วก็มีหมัดคอยบวกด้วยเอาละครับถือว่าเป็นงานที่หนักของเพชรอ่าวไทยแล้วครับ
มาโอ้โหนี่ พอเริ่ม พอเริ่มมีภาษีแล้วนะครับซันโวนี่ต่อยแบบพระเอกเลยอ่ะเออทีแรกมาสี่ยกนี่ไล่แล้วยกนี้นะครับตั้งและโต้เลยนะครับใช้สมองด้วยนะ นี่แหละครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเพชรยินดีด้วยนะครับ ที่น้องบอลเสียคุณพ่อนะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์หรือว่าเสียแบนด้วยเสียแบนนะครับอ้าวมาดูปลายยกแล้วนะครับ อ้าวมา โอ้โหน้ำเงินโอ้แกไล่ตีนปลาย เสมอต้นปลายเลยนะครับน้ำเงินซันโวทีเด็ดเก้าเก้าไฟแดงเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมพอไล่แล้วนี่ไม่ง่ายไม่ลำบากแล้วนะครับ
เริ่มจะหาตัวไม่เจอเหมือนกันนะครับเพชรอ่าวไทย แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับต่อจาก คุณอาสมิงขาวนะครับเสี่ยแบนคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์นะครับก็จะสวดพระอภิธรรมนะครับ ที่วัดสมนัสศาลาห้าครับก็เรียนเชิญนะครับญาติสนิทมิตรสหายในวงการมวยครับท่านถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการมวยเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเป็นน้องชายของเสนานะครับ แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพนะครับในวันอาทิตย์ที่สามสิบกรกฎาคมนี้ครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับที่วัดโสมนัสนะครับก็เรียนเชิญครับ
ดูว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเศษๆนะครับยังไม่ท้อเลยครับเพชรอ่าวไทยพยายามจะขยับเบียดเข้าไปโอ้โหแต่ซันโวนี่มั่นใจแล้วนะครับออกซ้ายออกขวานะครับไม่ปะทะด้วยมีลูกถีบมีหมัดหน้าคอยแหย่ไว้โอ้โหจะตวัดก้านคอเหมือนกันเอาละครับดูจังหวะบวกศอกเรียกว่าโต้ทุกแบบเหมือนกันครับ
นี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสจปีอุทัยด้วยนะครับที่ดูรายการนี้อยู่และประธานดิ่งด้วยอุทัยทัพอาสานะครับชูชีพติริโภคาสมพรแก้วรัศมีโชติ แล้วก็สจต้งปราจีนนะครับอ้าวสจหลายด้วยอ้าวสจเอกอ้าวทั้งนั้นแหละปราจีนอ้าวดูทั้งเมือง นี่แหละครับในนามของ มวยมันสนั่นเมืองนะครับ โดยเสี่ยโบ๊ทในเรื่องคู่มวยต่างๆนะครับอ่า สุดๆเลยทีเดียวคู่นี้นะครับไฟแดงเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมน้ำเงินซันโวนะครับที่เด็ดเก้าเก้าเหลืออีกไม่เกินยี่สิบสองวิ ยี่สิบเอ็ดวิก็ไม่เข้ากันแล้วนะครับก็รับสารภาพกันไปแล้วนะดูแล้วนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่อรัญนุชกลางนี่แหละครับทูฟยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองทุกวันอังคารปลายยกแล้วเหลืออีกประมาณห้าวิ มาแกก็อ่อนอกอ่อนใจแล้วนะครับฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยหมดยกสุดท้ายนะครับ รอการตัดสินสักครู่เดียวนะครับรอสักครู่เดียว นี่แหละครับคู่เอกวันนี้ต่อยได้โอ้สนุกมากเลยทีเดียว กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับอรัญนุชกลางดูใบแรกก่อน แล้วก็มาใบที่สองนะครับ แล้วก็ข้ามมาใบสุดท้ายนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้นะครับซัลโวนะครับทีเด็ดเก้าเก้า ชนะเพชรอ่าวไทยพอวิ